ในห้องเรียนของคุณครู มีเด็กที่มีพฤติกรรมเหล่านี้หรือไม่ แล้วจะแก้ไขพฤติกรรมเหล่านี้ให้พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นอย่างไร ปัญหาเหล่านี้ กิจกรรมดนตรีช่วยได้ การพัฒนาศักยภาพสมองและทักษะการคิดสามารถกระตุ้นได้ในช่วงแรกเกิดจนถึง 6 ปี โดยผ่านแนวทางจัดกิจกรรม ส่งเสริมการคิดเป็นกระบวนการและสนุกสนาน เพียงพอที่จะดึงดูดให้เด็กเล่นได้ซ้ำๆจนเกิดเป็นทักษะได้ และเป็นความสามารถในการควบคุมกำกับและจัดการตนเอง หรือ Brain Executive Functions EF ทำความรู้จักกับเครื่องมือพัฒนาสมอง และทักษะการคิดสำหรับเด็กปฐมวัย ผ่านชุดดนตรีหรรษา พร้อมแล้วไปดู 5 ขั้นตอนในการพัฒนาทักษะสมอง EF หรือศักยภาพการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย ด้วยกิจกรรมดนตรีกันเลย ขั้นตอนที่ 1 กระตุ้นการรับรู้เรื่องจังหวะและเวลา ฝึกการสร้างสมาธิจดจ่อในสิ่งที่ตนกำลังทำอยู่ได้นานขึ้น และควบคุมตนเองจากสิ่งรบกวนอื่นๆ ได้ดีขึ้น ขั้นตอนที่ 2 สร้างทักษะในการควบคุมร่างกายด้วยจังหวะ อีกทั้งกระตุ้นให้เซลล์สมองส่วนการได้ยิน และส่วนการควบคุมเคลื่อนไหวร่างกาย เกิดการเชื่อมต่อกัน ที่สำคัญคือ ฝึกทักษะการยับยั้งชั่งใจในการจะทำสิ่งต่างๆ ได้ ขั้นตอนที่ 3 เกิดประสบการณ์ร่วมกับคนอื่น ภายใต้จังหวะดนตรีเดียวกัน เป็นการกระตุ้นให้สมองเกิดปฏิกิริยาหลายด้าน เช่น เกิดความรู้สึกเป็นพวกเดียวกัน เป็นเพื่อนกัน เกิดความเห็นอกเห็นใจกัน เกิดพฤติกรรมเอื้อสังคม เกิดพัฒนาการของ Brain Executive Functions เกิดขึ้น ขั้นตอนที่ 4 สร้างทักษะเรื่องการจำและการใช้ประโยชน์จากข้อมูล ด้วยการให้คุณครู หรือเด็กคนใดคนหนึ่ง ร่วมสร้างจังหวะให้เพื่อนฟัง จากนั้นให้เพื่อนทำตามให้เหมือน เด็กต้องใช้ทักษะในการจดจ่อตั้งใจฟัง และจดจำจังหวะของเพื่อน แล้วจึงสามารถถ่ายทอดออกมาได้ เพื่อเพิ่มความสามารถของสมอง จากการจดจำจังหวะและการทำตาม จนสามารถสร้างสรรค์จังหวะที่หลากหลายได้ด้วยตนเอง ขั้นตอนที่ 5 กิจกรรม การด้นดนตรีสำหรับเด็กอายุตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไป ให้เด็กสร้างสรรค์จังหวะด้วยตนเอง เป็นการใช้ทักษะความยืดหยุ่นของความคิดและการกระทำปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่เป็นหลัก จังหวะดนตรี เสริมการทำงานของสมอง Brain Executive Functions หรือ EF ช่วยกระตุ้นสมองส่วนต่างๆ เป็นเครื่องมือพัฒนาอารมณ์เชิงบวก PERMA STATE ให้กับเด็กๆ ดนตรีทำให้เกิด PERMA STATE Positive Emotion มีอารมณ์ที่เป็นสุข มีความหวัง มีความเมตตาสงสาร มีความสุขใจ เข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น กตัญญูผู้มีพระคุณ สนุกสนาน มีความรักมอบให้แก่ผู้อื่น Engagement มีความสนใจกับกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่ง มีความสุขกับการทำกิจกรรมนั้น Positive Relationship มีเพื่อน Meaning มีชีวิตที่มีความหมาย มีเป้าหมายของชีวิต Accomplishment มีความสำเร็จ มองเห็นความสำเร็จของตนเอง ทำตามเป้าหมายได้ คุณครูสามารถใช้ดนตรีเสริม 6 กิจกรรมหลัก ในช่วงกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ และช่วงกิจกรรมเสรีได้ในทุกๆวัน เพื่อพัฒนาทักษะสมองและการคิดของเด็กปฐมวัย ให้มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง ด้วยชุดดนตรีหรรษา ประกอบด้วย ระนาดเล็ก กรับสเปน แทมบูรีน ลูกแซก แทมบูรีนแบบแท่ง ไม้กระดิ่ง เกราะไม้ บัตรโจทย์จำนวน 10 ใบ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ LINE @ครูปฐมวัย.